คุณแอร์มาแล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาจ้า สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับคุณผู้ชมผ่านพ้นกับการเลือกตั้งในในวันที่สองนะแบบว่าไม่รุนแรงไม่รุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็เลยวิ่งกันกระจายขึ้นมาเลยเฮ้ยอ่ะมาดูกันนิดนึงนะฮะว่าวันนี้ปิดวันเลยนะคุณผู้ชมนะที่เท่าไหร่อย่างไรครับหนึ่งสองเก้าสองจุดแปดหนึ่งจุดโอ้โหเพิ่มขึ้นมา สิบแปดจุดห้าสาม จุดนะครับหรือว่า หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายกลับมาหน่อยนะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทแต่ก็ยังไม่ถึง สามหมื่น ล้านนะคุณผู้ชมโอ้ยอะไรกันเนี่ยตลาดหุ้นไทยนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งนะฮะที่หุ้นไทยพุ่งขึ้นมาเนี่ยต้องยอมรับครับว่ามาแรงอะนะเพราะว่าต่างชาติเขาลบกันทั้งนั้นเลยเรามาได้ไงเนี่ยอ่ะนั่นก็คือภาพรวมครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่ต้องจับตาหลากหลายเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับ เอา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  รายการเรา ตลอดนะนะกระโดดกระโดด <laughs> พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวก็ตาย อะไรเนี่ยนี่ตัวตัว ตัวประหลาดอะไรขึ้นมาตลอดเลยตัวตัวตัวอะไรเนี่ย
ลูกหลานอ้วแม่ทำบุงทำกูส่งให้อ้วเลย
จริงเหรอ เดี๋ยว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 เลื่อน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 เป็นไรอ่ะ
เป็นผีสุก
ผีดิบ ไอ้บ้า แหม กลัวท้องร่วงด้วยนะเป็นผีสุกแหมจริงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดหน้าปิดตาออกว่าออกว่า
เอาออกเลยเหรอ
เออเออ
ยังไม่เอาออกหรอก
ทำไมอ่ะ
ว่าจะได้ป้องกันคนอื่นไว้
อ่าอ่าอ่าเอาเป็นผีดิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะเป็นผีดิบ
พี่พี่ดิบ
แล้วมารายการนี้ทำไมรายการหุ้น
อ้าวอัวมาขอส่งบุงไง
อ่าขอส่วนบุญเหรอ
กระดาษเงินกระดาษทองเผาให้อัวด้วยไม่มีใช้
โอ้ยตายมาขอถึงขนาดนี้เลยทีเดียวผีดิบเออทำไมผีดิบต้องอะไรนะต้องมีอะไรเนี่ย
มีนี่ไง อย่างอื่นไม่กลัวหมักหมึกอะไรผีไม่กลัวไง
มีอะไร อ่าเป็นผีถ้าผีมาหลอกปุ๊บ
ไม่กลัว
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผีมาหลอกปุ๊บผมจะต่อย
หมัก ไม่กลัวโอ้
มาหลอกผมจะตบ
ไม่กลัว
แล้วผมจะตี
ไม่กลัว
ผีดิบก็อย่างเงี้ยแหละ
ผีดิไม่กลัวอะไร
แล้วกลัวอะไร
กลัวยัง โอ้แค่หงา
คุณผู้ชมขอไป
ฮะ
พี่ดิบกลัวยันไง
รู้รู้สึกส่วงล่างจะเปื่อย
จัดให้แหมจริงเลย
ขอยาหมุงหมุงอ่ะ
เอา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 ผีดิบมาก็ใช้งานผีดิบแหละคุณผู้ชม
อ่ะใช้มาเลย
วันนั้นมีการเลือกตั้งครับแต่จริงๆหลายคนบอกว่าหมาจะหอนแต่เผอิญว่าขอโทษเนี่ยการเลือกตั้งนี่สงบสุขแบบว่าดีอะครับคุณผู้ชมครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้เอ่อวันนี้ตลาดหุ้นก็เลยดีขึ้นมาแกเป็นอะไรกับยันเนี่ยแกถอดถอดยันก่อนก็ได้นะ
มังมองไม่เห็น
เออมองไม่เห็นก็ออกมาอ่ะ อ่า
ติดเหนียวชิก
อ่าอ่าอ่า
โอเค
คนว่าอะไรติดยันขนาดนี้อ่ะ
อ่ะมา พูดถึงเลือกตั้ง
แล้วไง อ่า
ว่าโมโหสุกๆแต่ว่าการเลือกตั้งเป็นไปอย่างสง
ทำไม อ่า
บ ไม่มีความรุนแรง
ใช่แล้วคุณผู้ชม
มีแต่อีนางชูวิกา ไม่รู้อะไรเอออะไรตุกจริงนี่มันจักฉากนี่นะจักฉากนี่นี่เนาะบอกไปแล้ว
เดี๋ยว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 
ฮะ
กลับมาดิ
อะไรอ่ะ
มันอะไรมาบอกคุณชูวิทย์จัดฉกจัดฉากอะไร
ไม่ใช่นี่จักฉากไม่ดีตุกจริงมันเลิกแล้วต้องเอาออ
อ๋ออ๋อ
ก
อ๋ออ๋อเออเออ
เขาเลิกได้แล้วจักฉากอย่างนี้ได้ยังไงเออนะเออ
อ่าอ่า ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะแต่ด้าน
อืม
แต่ด้านหนีไปแล้ว
เออมันอืม
แล้วมอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่ตรงนั้นได้ไง
ฮะ
แล้วมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้นได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันกะเป็นสิบอีกาเข้าไปยังไงไม่รู้อ่ะ
เออนะ
ตุกตักตุกตักกันใหญ่เลย
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมนี่จะบอกให้รู้เลยว่าเรื่องของการเลือกตั้งนะโอ้โหกระแสมันแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึงยังไม่ออก
ทำอะไรจะ
เอาออกเอาฉากออก
ยังไม่เลิกจัดฉากยัง
จากฉากก่อน
เดี๋ยวแป๊บ
ตุกกิ้งโมหมกแล้ว
จริงๆเลยนี่คุณผู้ชมจะบอกให้มันมีกระแสแรงๆเมื่อวานนี้
ใช่กระแสแรง
แต่ว่าไม่ใช่กระแสเรื่องการเลือกตั้ง
เอาเหรอ
กระแสเรื่องอะไรนะอีนักข่าวญี่ปุ่น
อ๋อ
โอ้โห
ตุกตองหล่อมากอะ
เออคนอะไรขี้เละขี้เหร่ก็ยืนให้คนอื่นถ่ายรูปเออ
เอาละเออเออกระแสแรงมากเลยนะ
กระแสแรงอ่ากระแส
เออมา มาแกเลยแกก็แรง
กระแสอ่ะ
กิ่งตัว
แหมจริงๆเลยไปละห้านาทีไม่มีสาระจริงๆเลย
อ่ะ อ่ะ ต่อมาเลย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคือคนแรกอันที่สองก็คือคุณชูวิทย์อ่านะฮะเอาว่าไปอ่ะมาดูกันนิดนึงครับคุณผู้ชมครับว่าเออแล้วเป็นไงเนี่ยเลือกตั้งผ่านมาแล้ว
อ่าคง อ๋อใช่แล้ ว อืมจริง ถึงจะมีความวุ่นวายนิดนิดหน่อยหน่อยนะ
มีอะไรบ้าง อ่าอ่า
ก็ก็ก็เลือกได้ตามหลายอย่าง
เลือกได้
ตามหลายคง
อ่าอ่าก็เลือกได้ใช่ไหมแล้วกกตเขาสรุปหรือยังเนี่ยฮะ
อืม จะสรุปแล้ว
อ่า
เลือกไปมายี่สิบล้านคง
อ่า
ยี่สิบล้านคงอ่ะ
ผู้มี สิทธิ์เลือกตั้งมีอยู่สี่สิบแปดล้านคน
มาแล้วออกไปใช้สิทธิ์มายี่สิบล้านคง
เอ้ามัน
หรือคิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าสี่สิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า อ่าอ่า เอาโหอ่าคุณผู้ชมนี่คือสถิติครับ
อืม ที่เหลือนองหลับหมก
ยังไม่เป็นทางการ อ่านะฮะไม่ใช่ บางทีเขาก็ไม่ไป
อ๋อเขาอ๋อ
เออบางทีเขาก็ไม่สะดวกเออนั่นแหละ
อ๋อเหรออ๋อ แต่ส่วน
อ่ะ
อยากรู้ป่ะล่ะว่าอีจังหวัดไหน
อ่า
แบบมีคงใช้เยอะมากๆใช้สิทธิ์มาเยอะอ่ะสามจังหวัดพออ่ะ
อ่าเอาแค่สามจังหวัดพอนะอยากรู้อยากรู้เอออยากรู้
จังหวัดที่หนึ่งลำพูน
อ่า อ่า
เจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์
อยู่ที่ไหนจังหวัดลำคูนเนี่ย
ลำพูน
ฮะ
ลำพูน
อ๋อลำพูนเหรออ่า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 
เออลำพูนพูดชัดก็ได้อ่ะ
อ่า
อีจังหวัดที่สอง
อ่า
อ่ะหนองบัวลำพูน
เฮ้ยแล้วแกไม่จีนแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวแก้อีก
น้อง
ตายเวลาหมดเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่าอันดับสามบึงกาฬ
น้องบัวลำพู อ่า อันดับสามอ่ะ ฮะ
บึงกาฬ
เป็นอะไรกันลิงกัง
อ๋อ บึงกาฬ
บึงกาฬนะ
บึงกาฬละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จังหวัดใหม่จังหวัดใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดอ่ะเอาเนี่ย
หมวกนี้รู้ป่ะภาคไหนหมวกนี้เลย
ก็ภาคทางตะวันออกเฉียงเหนือไง
อ่านั่นแหละใช่แหละ
ส่วนใหญ่ก็มีภาคเหนือหนึ่งอันก็คือลำพูน
อ่าอืมอ่ะพอดูเรื่องมากเลยใช่ไหม
อ่ะ อ่าอ่า
เอามาดูคนเลือกน้อยไง
อ่าเมื่อกี้เราดูเลือกมาก
เลือกมาก เลือกมากคงเลือกมากเออ
ไม่ใช่เลือกมากอันนี้เลือกน้อยเอออ่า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 
อ่ะเลือกน้อยเลือกน้อยอ่ะสายจังหวัดเลยอันดับหนึ่งเลย
อ่า จังหวัดอะไร
นครศรีธรรมราช
อ้าวนะฮะนครศรีธรรมราชเป็นไงเป็นไงบ้าง
รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
สูงจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่คิดเป็นกี่คนเนี่ย
คิดเป็นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองคง
ทั้งจังหวัดออกมา
โอ้โหเยอะมากค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยกว่าคนเองว่ะ
ใช่เลยอันดับสองต่อมาประจวบ
อะไร อ่า
สิบสี่จุดสามสามอ่าอันดับสามคือสมุทรสาคร
อ่า สมุทรสงครามครับคุณผู้ชมครับ
ยี่สิบสี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่า
ไปไม่ได้ติดแยกวังมะนาว
ก็ละจ้าเขา
ใช่นะ มาทวงอยู่
ประท้วงอยู่ไม่ให้เข้าไงเลยกลับมาเลือกไม่ได้
นี่ไง ทำไมไม่ยอมไม่ยอมเอาข้าวให้เขาให้เขาจำนำแล้วก็ไม่ยอมให้ตังค์
อ่า พูดถึงกรุงเทพหน่อยนี่ก็เป็นคงที่ไหน
เขาเอาคนทุกที่
อ๋อเกือบภาคเกือบภาค อ่าพูดถึงคงกรุงเทพนะเรื่องอะไรละยี่สิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์หรือหนึ่งล้านหนึ่งแสนคง
อ่ะ อ่าอ๋อคนกรุงเทพมาเลือกแค่ยี่สิบหกจุด
อ่า
แปดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเหรอ
สิบหกหนึ่งห้าสิบยี่หกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็น
น้อยมากนะคุณผู้ชมนะน้อยมากแต่ก็มันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยแหละก็เป็นเรื่องปกตินะอ่ะนี่ก็เห็นเห็นภาพไปครับคุณผู้ชมครับแบบนี้หลายคนก็บอกว่ามันก็ยังไม่เห็นภาพอะไรเพราะว่าทางด้านของกกตเขายังไม่สามารถที่จะประกาศออกมาว่ามีใครชนะเลือกตั้งหรืออะไรยังไงบ้าง
ต์ จ้า อ่ะ อืม ค่ะ
เออนั่นแหละและทีนี้เนี่ยทางด้านของรัฐบาลเขาก็พยายามเรียกร้องกันอยู่ว่าเอ้ย
อ่า
กกตจัดเลือกตั้งใหม่เพิ่มเติมเลือกตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะได้รู้ครับว่าใครชนะอะไรยังไงบ้าง
อ่าเลือกตั้งมา ใช่เลย
แหมรู้อยู่แล้วแหละว่ามีใครชนะก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะคุณผู้ชมอ่า
<laughs> อ่าต่อมาเลยอีสงชัยศรีสุทธิยากองอ่ะอ่า
อ๋อคุณสมชัยศรีสุทธิยากร
ใช่กกต กกต
อ่าอ่าอ่า
สมหวังแล้วสมหวัง
ตกลงสมชัยหรือสมหวัง
โอ้เขาสมหวัง
อ๋อคุณสมชัยสมหวัง
อ๋อ อ่าสมหวังได้เจอคุงเฉลิมแล้ว
อ๋อเออเมื่อวานครับคุณผู้ชมจำได้ป่ะคุณสมชัยนี่ไปหาคุณเฉลิม
อ่า อืมใช่เพื่อ
ที่สรสแต่ไม่เจอ
ใช่ใช่ไม่เจอไงแต่ตรงนี้เจอแล้วอ่าเพื่อจะได้รับมือการเลือกตั้งต่อไป
นะฮะคุณผู้ชมครับอ่าได้เจอแล้วอ่าแล้ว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 ยังไงบ้าง อ่าเขาเขาคุยกันแล้วใช่ไหมสองคนนี้เขาคุยกันแล้วนะ
อ่า อ่ะ เขาคุยกันแล้ว
อ่านะฮะแล้วไงอีก
บอกเขาและเขาออกมาพูดเลยนะ
อ่า
บอกทำไม่ได้หรอกเจ็ดวันเลือกตั้งอ่ะ
คือเคลียร์ใจแล้วกับ
อืม
เฉลิมแต่ว่าบอกว่าทำไม่ได้หรอกเลือกตั้งเจ็ดวันอ้าว
ใช่ อืม อ่า
อ้าวอย่างนี้ยาว
และก็ยังอ่าแล้วก็ยังมีการวางแผนกับซอรอสออีกอืมเขาก็วางแผนกันต่อไป
อ่า อ่า ซอรอสอนี่เป็นอะไรกับซอเจ็ด
ซอเจ็กเหรอซอเจ็กก็เป็นปีของซอแปดไง
มึงอย่าไปเรื่อยๆนะถามสอรอสอ
ซอรอสอเขาก็ควบคุมนี่ไง
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
เออตามนั้นล่ะ
อ่าอ่าแล้วแล้วอะไรอีก
เอาถึงความกังวลมั่ง
อ่ามีมีมี
กังวลมาเอกชนนี่เขากังวลเลย
ครับ
ประชุมเขาไปประชุมในกกล
อ๋อ เอกชนประชุมกกรเอกชนสามฝ่ายนะก็มีสภาอุตสาหกรรมมีหอการค้าแล้วก็มีสมาคมธนาคารไทย
อ่า อ่า อืม อ่า โอ้ใช
ประชุมกัน่สามอย่างนี่ถือว่าเป็นสมาคมใหญ่ครับคุณผู้ชมครับแล้วว่ายังไง
ใช่อีอีเขาประชุมหาทางออกอ่ะ
อ่า
แต่ว่าเขายังหาไม่ได้
เหรอ
อืม หากเขาบอกนะเขาประชุมว่าหากมันยืดเยื้อถึงหกเดือนนะ
อ่า
จะส่งผล จี ดี พี ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย
ถ้าการเมืองยังเป็นอย่างนี้อยู่
ใช่ยังยืดยืดเยื้อไปอ่ะ
จี ดี พี จะลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่จะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
อ่ะคุณผู้ชมจับตาดูนะเรื่องนี้สำคัญนะ
หรือคิดเป็นเงินประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาท
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาทเยอะนะครับคุณผู้ชมครับอ่าอันนี้
อ่า ใช่ แต่หากว่ายืดเยื้อไปมากกว่าหกเดือนนะ
อ่ะ อ่ะถ้ามากกว่าหกเดือนเป็นไง
สองเปอร์เซ็นต์ ไง
จี ดี พี ลงอีก สองเปอร์เซ็นต์
อีกเป็นสองเปอร์เซ็นต์ เลย
เป็น สองแสนสี่หมื่น
สิงแง่
เอ้ยคุณผู้ชมนะก็เป็นภาพแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับที่เอกชนเขาบอกมาเออ
มือ อืม อ่ะ มีผงอย่างเงี้ยต้องมีผลกระทบถึงธุรกิจมั่ง
เหรอเหรอเหรอเออ
อ่าว่าจะส่งผลถึงธุรกิจรายที่ได้ผลกระทบ
อ่ามีนะอ่าผลธุรกิจที่ได้รับผลผลกระทบเป็นเป็นพวกพวกไหนยังไง
ใช่ พวกธุรกิจขนาดเล็กอ่าที่อาศัยการบริโภคในประเทศอ่า
อ๋อ นะขนาดเล็กที่สุดต้องเกาหลีลองมาเล็กลองมาจะเป็นไทย
อ่า อ๋อ
นะถ้าใหญ่ขึ้นไปหน่อยเนี่ยจะเป็นญี่ปุ่นหน่อย
ใหญ่จะเป็นอะไรอ๋อญี่ปุ่นใหญ่อะ
<laughs> ใหญ่ขึ้น
แต่เพราะว่าญี่ปุ่นมันเล็กนะ ฝรั่งมันจะใหญ่กว่า
<laughs> ธุรกิจไม่ใช่เรื่องเอ็นแหมจริงเลยเออ
อ๋อธุรกิจอ่ะอ๋อนะ แต่ว่าเขาบอกให้จับตาสภาพคล่องด้วย
อ่านะฮะ
เออว่าเขาคล่องหรือเปล่า
อ่าคุณผู้ชมคือ่ธุรกิจขนาดเล็กต้องจับตาดูเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าแรงบริโภคมันหายไปพอแรงบริโภคหายไปปุ๊บเนี่ยเนี่ยพวกธุรกิจขนาดเล็กที่เขาต้องเอ่อใช้เงินสภาพคล่องหรืออะไรเงี้ยเขาก็ทำงานลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องกู้เงินแบงก์หรืออาจจะต้องให้แบงก์ช่วยอะไร
ใช อ่า อีอีจักโกก็ฝึกกระตุกไปทำไมอ่ะว่าต้องกระตุกตามเลยเหนื่อยดีนะหยุกแล้ว
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยมากเปล่า อ่าอ่าอ่าแล้วมาดูอะไรอีก
อ่า ส่วนธุรกิจรายใหญ่ๆนี่นะ
เออเป็นไงเป็นไง
ที่จะต้องขอการส่งเสริมในการลงทุนอ่ะที่ต้องการดำเนินงานชะงัก
เออเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่า
อ๋อการดำเนินงานเขาชะงักเหรอ
ใช่เพราะไม่มีบอก บี โอ ไอ
โอ้เออใช่ครับคุณผู้ชมครับบอร์ด บี โอ ไอ มันสิ้นสุดไปและทีนี้เนี่ยอ้าวเออแล้วตอนนี้คณะรัฐมนตรีก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยการขอส่งเสริมการลงทุนมันหายไปทีนี้ฮะเอกชนเขาพยายามที่จะไปบอกกับทางด้านของกกตว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องการมีบอร์ดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมการลงทุนพอได้ไหมเรื่องนี้ติดตามนะครับคุณผู้ชมครับแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบกับหุ้นที่ต้องการส่งเสริมการลงทุนอย่างนี่ไงพวกโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าเนี่ยอันนี้มีปัญหาเลยเออคุณผู้ชมอ่ะว่ากันไปฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ
ใช่ อืม อ่าต้องผลิตเดี๋ยวไม่มีไฟฟ้าใช้อ่า พูดถึงข่าวดังแบบสุกๆเลย
ข่าวดังแบบ
พูดถึงของนี้ไม่มีใครที่มารู้จัก
ใครอ่ะ
คุณโอบามา
คุณเอาเอาไปโอบามาแล้วโอบามามีอะไรอ่ะ
อ่า คุณไม่รู้จักคุณโอบามาเหรออ่า
เอารู้จักสิโอบามาผู้นำสหรัฐ
แต่เขาบอกมีคนกระซิบบอกว่า
ว่า
จะเลือกใครต้องคิดหนักๆผู้นำประเทศเนี่ย
ทำไมอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะต้องคิดให้ด
ทำไมอ่ะก็ผู้นำประเทศเป็นผู้หญิงผิดตรงไหนอ่ะ
ี อ้าวก็นี่ไงคุณโอบามาเนี่ย
อ่ามีข่าวอะไร
ข่าวเขาว่าเป็นข่าวลือไง
อ่าข่าวลือข่าวลือ
อีเขาไปต้งปองปริงปิงปองอ่ะกับผู้นางเดนมาร์ก
ไม่เกี่ยวินะข่าวลือ
เขาอาจจะส่งผงห้าเตียงหักก็เป็นได้อ่ะ
ไม่ใช่ ปิงปองปลิงปิงปอง ภาษาอะไรของมันวะ
ภาษาอินเดีย
ปิง ปิงปองปลิงปิงปองเนี่ยเขาเขากลัวว่ามันมีความสนิท
อ่า
อ่าตอนนั้นรู้สึกว่า คุณมิเชลโอบามาอันนี้เป็นผู้นำสตรีหมายเลขหนึ่งเขารู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจมากที่คุณโอบามาเนี่ยแสดงการสนิทสนม
นั่นแหละ อืม ใครกันไม่พอ
อ่ากับนายกรัฐมนตรีหญิงเดนมาร์กอ่าคุณแฮลทนิงชมิดอ่านั่นแหละเขาก็เลยมีข่าวออกมาในการฉลองวันเกิดครั้งล่าสุดของโอบามา
อ่า เออ นั่งแหละ
เออแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
จริงไม่จริงเป็นข่าวลือ
เออข่าวลือหรือเปล่าแต่แต่เขาก็เคยมาไทยนี่
เหรอเขาชอบป่ะเขาชอบอีป่ะ
ไม่รู้ดิแต่ว่าคุณมิเชลก็ไม่ได้บอกเลิกอะไรนะ
อ๋อเหรออ๋อนะเออนะ
อ่ะคุณผู้ชมนะไม่มีอะไรหรอกก็เป็นข่าวคราวที่เอามาให้คุณผู้ชมครับส่วนพรุ่งนี้ตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรนะคุณผู้ชมนะให้ดูอย่างนี้ละกันนะครับก็มาดูอันนี้บอกดีกว่าอ่าผมมีคุณชัยนะจากโนมุระบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อืม คุณชายออฟ
เขาบอกว่า
คุณชาย
พรุ่งนี้ให้ดูนะฮะแนวรับ หนึ่งพันสองร้อย จุดส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย จุดครับส่วนพรุ่งนี้มันจะเคลื่อนไหว ผันผวนนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วต้องดูนะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยคือวันนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ แต่มันยังไปไม่สุดถึง หนึ่งพันสามร้อย ต้องดูกันครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยเขาดูกันตรงนี้ฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า จุดครับว่าหุ้นไทยเนี่ยจะฝ่าด่านขึ้นไปก่อนได้หรือเปล่านะฮะตรงเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วันตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับถ้าฝ่าไม่ได้ก็ อาจจะไม่
อ่าอีอีอยู่พูกเป็นไงล่ะอ่า อ้าวลืมลืมอีลืมอยู่อีลืมเลย
ไอ้นี่ ไอ้นี่เดี๋ยวโดนยันเดี๋ยวโดนยันจริงๆ อ่ะนะฮะคุณผู้ชมครับก็ดูตรงนี้ไว้นะครับส่วนหุ้นที่เขาบอกว่าแนะนำลงทุนก็หุ้นกลุ่มสื่อสารครับไม่ว่าจะเป็นอินทัชหรือว่าแอดวานนั่นเองครับดูต่างชาติด้วยนะคุณผู้ชมครับต่างชาติวันนี้เนี่ยขาย
อ่า อ่า
สามพัน ล้านนะฮะในเซ็ตแต่ว่าในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยมีการเก็บเก้าร้อยกว่าล้านเอาเก้าร้อยกว่าสัญญาครับคุณผู้ชมครับเอ้ยเป็นไงล่ะนี่ก็คือภาพรวมที่เราเอามาฝากครับคุณผู้ชมครับหมดเวลา
อืมขายกันมันเลย อ่า อืมหมดเวลาเหรอ
หมดเวลาไปก่อนไปก่อน
อ่าไปก่อน
อ่าลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ ติด